สวัสดีครับน,น้าสายตกตุ๊ทตันวันนี้ก็จะพบกับช่องบีเด็กสายคล้องเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขออยากเกงานนะครับหนึ่งวันตกบ่อด้วยครับมาให้ปลาแบทครับตัวฟุ้งผงอับบานเลยครับของปลา ชมกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าอันนี้เอาคันสตีทสกายเลนะครับกบกับนอกได้ว่าสตีทแอ์นะสายว g k 0.4ยครับผักสีเล่นปลาเล็กก็ต้องใช้ของเล็กครับไปชมกันเลยครับจะมีตัวหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับถ้ามีตัวต้องโดนนะ,ะสวยนะครับน้ำใสมาก ยกยกนอนดูครับยาก็เป็นลุกๆุกไงเออ มันเข้าไปหลบแดดหรือเปล่า ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับมีไซส์ไหมครับเอาเลยครับน่าจะมีไซส์นะฮะน่าจะมีไซส์นะฮะอาจจะมีไซส์ครับเอาแบดครับน่าจจะมีไซส์ฮะ ใส่ครึ่งโลครับจำเลยแล้วที่ตักมาด้วยใส่ครึ่งโลครับปลาแบตจำนะครับ สวยนะฮะแมทไซส์สวยนะครับไซส์ครึ่งโลครับสวยงาม,มากนะครับเป็นตัวเรกของปีที่ถึงไซส์นี้นะฮะจำๆเลยครับ ใส่นี้ใส่ครึ่งโรนะครับนานนะตึงมือครับเมื่อกี้อย่างมันครับไปชมกันเลยนี่ครับปล่อยให้เพ่พันนะฮะจะได้มีปลาตกกันอีกต่อไปนะครับถ้าไม่ปล่อยเลยก็ จะได้อดกันนะครับในภายภาคหน้าแจมครับแล้วไปชมตัวต่อไปกันเลยครับ แต้มให้ชมกันวันนี้ ใหญ่นะครับบอ่อนี้ก็จะมีสี่ห้าไล่ครับไม่งั้นก็หกไล่ห้าหกไล่มีครับบอ่อนี้

ครับเอาก็ดีลงเอาเลยนะฮะใส่น่ารักดนะ้วยฮะเฮ้อใส่น่ารักนะฮะน่ากับเ่ใส่น่ารักรับ Um, ya yep. ดีได้ผลนะครับชอบแอคชั่นช้าช้า อันนี้สปนนสปปนใชกวันน,ะน,น,นี้สปนเนบบอันนี้ลุงถามนะไม่ใช่ยเยอะเลย

아니 밑걸리면 안 걸리냐고 미걸리지 않느냐고 여기 밑에 어, 괜찮아요 괜찮아요? 네어 빨리로 돌려야 빨리? 예안장님 아. <laughs> <한자, 웃음> 있어요? 예? 여기 어? 있, 있어요? 사장님 그 없어 없어요? 예 하나 한개 없어요 <laughs> 괜찮아요? 그럴까요? 여기요 <laughs> 그, 그렇게 조그만 건난 처음 보네 <laughs> 음. 예. 이야 여기야. 이게 여기 말리야 들네. 그러게. 네. 이거 어디 어디 여기 저 가운데 두 번째? 네, 예, 여기 두두 번. 두 번째? 네네. 아 어디 가봐. <laughs> 여기 딱한 대. 아니에요 두 번. 아. <웃음> <웃음> 그래가두고 <laughs> 지금 잡은거는 조금 먹고 먼저꺼는 큰거 같은데네 그러니까요 커? 네. 아까요 네. 아니 단거에요 아. 살려줬어? 네 잘했어 <laughs> 태국? 네 태국 태국에서 왔어? 네 태국사람 아, 네. 뭐야 이게? 네, 아, 다이와요 스티 스티지요? 네여기요 어 오, 어, 저거네. 어, 다이와스 테지는 이게 좋은 거지. <laughs> 비싼 거지. 나는 다이와 저기. 이거 질리연질리언 아, 있어요? 네. 아 여기. <laughs> 합천시금 있어요. 아, 네, 이고 거기는 물이 쭉빠져가고저 밑에 가야 돼. 이 있어요? 아. 어요이 있어요? 구있어이 있어요? 이 있어요? 구이있요구멍구이요요있요아요이 조금 올라와야 되는데 너무 물이 없어갖고. 네. 어. 가문체. 젠... 이게 질리어 아저 아, 저, 저이 스티즈 S V T W 아니야 이거? 응? 이거 스티드 에어. <laughs> 이 호빵사. 응? 스티즈 뭐라고 써? 스티드 에어 T W. S S V T W 아니야? 아, 반집, 아니야, 여기 반 여기 반만원 비싼 거 아니야 이거 아니 뭐요? 만원아이거시노고오시노 좋아요. 응시노크로크고 어, 네. 저쪽 에 있는 거는 저기 네. 다이와 질리언. 아 질리언. 응. 니 아니 아니 조금그니아니이 와봐. <웃음> <웃음> 질리언 좋아요. 질리언 종보지. 신리언 오, 신련 n 마요 own. s SVTW. 아 여기 얼마요 m 마 얼마? 네. 50만원 50만원에 쿠팡이 n 응? 쿠팡 쿠팡? 예 네. 아니 n 아, g 저기 저기 a n g c 일본에서 n g Yeah. i 사 here. i 어. 관세까지 내고 해서. 오, 이요야 1년 차이야. 이게 좋은 거지. 1년. 근데 이게 스티지가 사실은 더 고급 아니야. <laughs> 더 좋은 거 아니야. 이거 얼마 줬어, 이거? 네? 이거 얼마 줬야 이거요? 응. 반칩. 응? 반칩. 80만원? 네, 반칩만 원. 팔? 네, 팔. 응. 그니까 이게 이게 좋은 거라니까. <laughs> 이거는, 이거 저기, 예? 스티지보다는 네. 한 단계 아래지 네, 네. 어, 아, 좋긴 아, 좋지만 여기 아 지마노 지만을... 쏘디엣 이것도 지마노 고고 아우 좋아요 이뻐요 <laughs> <laughs> 실리엣거 뭐해 못 잡는데 <laughs> 네. 이거 저거 뭐야 고기를 잡아야지 <laughs> 이거 아유. 이거 이거 저기 저 뭐야? 이 응? 거 이게 잘안 나? 그저기 백래시 이거요 아니 아니. 이렇게 엉키는 거 이런 거잘안 돼. 잘안 나? 좋아? 네, 좋아요. <웃음> <웃음> 저걸로 바꿔 봐야겠는데. 이걸로. 이거 조금 무다가 하다가. <laughs> 사장님, 아, 사장님 메모리 못 잡았어. 못 잡았어 오늘 네. 여기 밑에가 하도 이게 이래갖고 네, 여기 이게 많이 걸려 네. 그래갖고 할수 없이 이렇게 저기 저 웨이트 훅으로 한거 웨이트 훅 노싱커 네. 네, 네. 어. 이게 여기 저걸 하면은 그 저기 저 프리리그로 하면은 이게 밑에 다 걸린다고 이게 저기저기 저기 이거 마냥 여기 이거 만약 시커 달고 이렇게 하면은 예. 무조건 이게 다 걸려. <laughs> 그래서 할수 없이 이게 음, 저기 노신거로 이렇게 하는 거야. 어. 아, 여기 과창 가아요네 과창이요. 아, 아 그래서 그 이렇게 <laughs> 이렇게 이런 낚시 해갖고 와서 즉잘하네 이건 뭐야? 여기 스티도 같은데, 나이바 나이바도 같은데. 아, 이것도 다이, 다이바 거네? 네네. 다이바, 다이바? 네네. 아니, 이게, 저, 부자인가 봐. 돈이 많나 봐. 되게 비싸고, 80만원짜리 오고 가지. 네. 아유, 좋아요. 하여튼. 네. 네. 굴룽사이, 야이, 나. 굴룽사이, 야이, 그. เอย่านอนตัวเท่า Mm-hmm. <laughs> dulu บรรยากาศดีมากครับไม่ร้อนเท่าไหร่มีร่มเย็นดีสบายสบายแนละลองดูครับมีตัวไหม ชมเลยอันนี้ย้อนแสงอีก แสงภาพจะเป็นยังไงเนาะไม่ชัดกอขออภัยนะครับลืมดูย้อนแสงเลยทางนี้ หน้ามีตัวเอาแล้วครับเอาแล้วครับ,รบใหญ่เล็กไม่รู้ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ 어요 맞아요. 당근 두모당근. 안녕하세요. 잘이สว요 สีเขียวเขียวทุกไม้สีเขียวเสียวทุกไมายครับสีเขียวเสียวทุกไมครับ ชมตัวต่อกัไปกันเลยครับมีตัวเอาแน่นะฮะเอาทุกเยรอครับต่เยรอเล็กเยใหญ่ไม่มีทางเอาบอกเลยของคุณลุงแกใช้ก็ใหญ่เกินะน เท่าสองนิ้ว ในดในการตกปลาหรือผิดาพาดประการใดขออภัยในาที่นี้นะครับ